สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสามคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปทานร้านที่เด็ดๆ ก็คือไปอิ่มพุงแตกกันที่ไหนไปกับ MU-X คันนี้เลย
โอ้
อ่ะ เดี๋ยวไปทานที่ไหน เดี๋ยวเราไป search หา
ที่ไหนเดี๋ยวไม่บอกเราอยากไป search ใน Google Map ในรถ
อ่า ได้เลย เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
มีร้านอร่อย
โอ้
เต็มเลย
เราหาอะไรนี้ได้เลยเหรอตา
ใช่
โอ้ร้านอร่อยเต็มเลยอ่ะ
ร้านอร่อย เนี่ยเห็นไหม
ถึงแล้วไปก่อนอื่น เราต้องทำตามกติการ้านเขาก่อนนะ ชมบรรยากาศรอบๆร้านเลย
มานี่
นี่ค่ะตาจะพาไปดูที่สวย
โอ้ยสวยมากเลยอะ
ๆดูต้น
Welcome welcome จูนจูน เล่นน้ำข้างหลัง
เล่นน้ำ
มีบ่อน้ำด้วย สายนะเลยสไตล์
อ่า สวยมากทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ อยู่ข้างหลังโซนด้านหลัง อันนี้น้ำเขียวเองนะไม่ได้แต่ง คือเขียวแบบว่าไม่ได้เหม็นอะมันเป็นสีเขียวสวยๆอะ มีวิวทุ่งนา นี่ตรงนี้มีที่นอนได้ กำลังดี
มากเลยบรรยากาศดีเยี่ยมมากเลยอ่ะดูดิมีทุ่งนาตรงนี้ด้วยอ่ะ
นี่ทุ่งนา ไหน พอยต์ของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ ไหน
ใช่แล้วอุ้ยนี่โอ้ นี่
มีดอกไม้ข้างล่าง
มีดอกไม้ข้างล่าง เยี่ยมไปเลยกระโดดเลยไหม
ไหนพี่จอยจะลงไปหน่อยไหม
ไม่ใช่
ค่ะ ขอท่าเจ๋งๆสักท่า
อันนี้ตกลงว่าเขาใช้กระโดดหรือว่าอะไร
ไม่ได้นะคะ
นอนเลยไหม
อุ้ยดูดิ วิวสวยมาก
โอ้ยสวยมากเลยดูดิดูดิดูดิ
นอนได้นอนได้ จัดไปหนึ่งคอม ใครมาต้อง เนี่ยตรงนี้น่าจะต้องเป็นมุมแบบมุมที่ถ่ายรูปสวยที่สุดแล้ว
คือแบบว่ามันมันสวยอ่ะ อืมถึงว่า อ่ามีทุ่งนาบรรยากาศดีมากเลยอะค่ะ ใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมนะ ลืมนะคะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้มาเช็คอินกันได้เลยนะคะ ร้านสายลมสายน้ำนะคะวู้ฮู้ฮู้ฮู้โอ้โห มันสวยอ่ะ คือว่ามันมีน้ำด้วยเนาะ
น้ำเขาไม่ไม่มีกลิ่นด้วยนะเขียวแบบแต่ว่าเออสวย
เขียวมากเลยนะคือไม่มีกลิ่นด้วย สวยสวยดู เห็นไหมสวยมาก
นี่ นี่ถ้าใส่ชุดแบบว่าผิวๆมากันก็น่าจะถ่ายรูปสวยเลย
นะ นี่อย่างนี้นะ
สวยสวย <laughs> ปิ้วปิ้วลงน้ำแล้ว
มีคนรอเราอายแล้วล่ะ รู้สึกว่าจะตื่นเต้นเพราะว่าแถวบ้านเราก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่าเยอะๆแบบนี้นะพอดี
ใช่
มาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นหอยลายชีสกระเทียม น่าทานมากเลย
หอมไหมหอมเนาะ
หอม
อืมชีสน่าจะ
หอมมาก
ไหนของพี่เต้คืออะไรคะ
ชีสเยิ้มๆ
ลาซานญ่าหมูนะครับ ดู เน้นๆเลย
โอ้ยใหญ่อยู่เนาะจานใหญ่อยู่
เน้นเน้น เน้นเน้น
เน้นเหมือนเนื้อ
เน้น
เน้นเหมือนเต้เลย
<laughs>
เน้นเน้นคือชีสเน้นเน้น
ใช่ชีสเน้นๆเลย
นี
ชีสเน้นเน้นนะครับ
่ นี่เดี๋ยวรอครบครบ
เดี๋ยวมี
เขาเรียกว่าอะไรวะผงอะไรวะ
เราสั่งอะไร อาริกาโน่
เออเขามีปะ
อาริกาโต
มีค่ะโรยนิดเดียวเนี่ยโรยข้างข้างบนอ่ะ
ไม่ใช่เขามีให้เราไหม
อ๋อมีให้
ดูดู เออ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 
โหความยืดยืดของชีสอ๋อ
อ๋อ
ไหนคะ
เสร็จแล้วเราก็กิน
ว้าว
อืม
ขอสัมผัสแรกค่ะ
อืม อร่อยมาก กรอบ
ใช่
ปังกรอบมากใช่ไหม
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูตายืด
โอ้ดูดูตายืด
นี่
ตายืด
ตายืด <laughs> ตายืด
ตายืด
<laughs> ย่าหมูนะคะเออ
อร่อยกลิ่นเนยเนยนม
อันนี้เป็น
หอมมากเลยอ่ะ
ลาซานญ่า
ใช่
โอ้
ตาเค็มหอมเงบ
หอมอ่ะ หอมเนาะ
ว้าวโอเค
ว้าวอันนี้เป็นเมนูเหลาแซลมอนนะครับ เดี๋ยวลองดูสิครับว่าเป็นยังไงรสชาติ
มา ไปชิมเลย
เหลาแซลมอน
เหล่าแซลมอน
นะ
ช้าๆดิ
โอ้ ปูปูปู หอยหอยหอยใครเปิดงานครับผม
คือ
ตำทะเลเดือด
ตำทะเลเดือดเดี๋ยวดูดิว่าจะเดือดสักแค่ไหน
โอ้โห
ครบๆไปนะคะ กุ้งหอยปูปลานะคะ
โอ้
นี่หอย หอยแครง
โอ้ยแน่น
หอยแน่นๆ ปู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 
ๆโอ้ย
มา
อ่า อันนี้มีทั้งแบบสุกกับแบบดิบนะคะเราเลือกได้
ใช่
โอเค
อ่ะชิมดู
ชิม
อ่ะขอเส้นนิดนึง
เดี๋ยวมะนาวไปทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นตำ
ว้าว นี่ไงอันนี้น้ำตกปะพงอ๋อในนี้เป็นน้ำตก
ตกปลากระพง
นี่
จะเปิด
ครับ
น้ำมัน
ไม่
อันนี้เป็นปลากระพง
น้ำตกปลากระพงนี่
น้ำตก
ตักลาดตักลาด
น้ำตกปลากระพง น้ำน้ำแจ่วนะน้ำจิ้มแจ่วน้ำแจ่วมีใส่
น้ำแจ่ว จบนะเนี่ย
มีใส่อะไรนะ
ข้าวคั่ว
คือเขาแยกมาเขาไม่ได้ยำมา
ข้าวคั่วมีใส่ข้าวคั่ว อืม
ตาไม่ชงไม่ชูเขาดูเลยใส่ปาก
อืม หวานหวาน
นั่งรอหนุ่มๆ เข้าห้องน้ำนะคะดูดูสถานที่เข้าห้องน้ำ
นี่รอแอลหนุ่มได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่งสวยๆวิวก็สวย
นั่งสวยๆวิวสวยๆคนก็สวยมากดูห้องน้ำดูดูห้องน้ำตา
คนอะค่ะคนสวยๆอ๋อ ความสะอาดนี้โอเค นี่
นะห้องน้ำนี่นี่นี่ห้องน้ำนะคะอันนี้ไม่ใช่วิวถ่ายรูปนะห้องน้ำนะคะนี่ วิวเท่ๆชิลชิลอ่า
อืม สักหนึ่งอัลบั้ม
นะ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะฮะโอ้โห
อิ่ม อิ่มมากอร่อย
อิ่มมากอร่อย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะใครผ่านมาแถวนี้นะคะอย่าลืมมาที่ร้านนี้ร้านอะไรเอ่ย
ปะ สายลม
สายน้ำ
สายลมสายน้ำนะคะค่ะ
สายน้ำ ย่านศาลายานะครับ
จ้า วันนี้ก็ อิ่มพุงแตกมาพบกับเรา
อิ่ม
อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย
ว่า
ครับ
บรรยากาศ
และถ้าใครสนใจทดลองขับ All New Isuzu MU-X นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Isuzu Auto Center สาขานนทบุรีได้เลยนะคะ